สวัสดีค่ะพบกับช่องเมื่อกกอกนะคะ อ้าว คนบอกจะกลับไม่ได้กลับ คนไม่ได้บอกจะกลับกลับก่อนว่างั้นเถอะ
อ้าวอย่าบอกแล้วไปด้วยนะ
โอ้โห
เอ้า ลุง ลาอีกช่องแล้ว
ลาอีกแล้วสองช่อง
เออเอาแล้ว
ลุงบอกช่างดำไปแล้วไปเลย
เอา พอพื้นบอกว่าให้ไปแล้วไปเลย
พอพื้นบอก
มาถามพ่อเพื่อนด้วยนี่ ถามพ่อเพื่อนด้วยนั่นน่ะ แล้วเมฆอ่ะ
เมฆก็กลับแล้ว
ว้าว อ้าวช่างดำก็กลับด้วยเหรอ
ไปแล้วนะ ลุงคุณลุงเพื่อนคุณชูจะกลับแล้วไปแล้ว
ไปแล้วนะคะ
ไม่เสียใจเลยบ้าน ในห้องอ่ะปลวกกินหมดแล้ว
โอ้ กลับสุรินทร์เนาะ
ขออนุญาตรื้อ ก็คงจะต้องรื้อห้องนั้นให้หมด รื้อหมดแล้วไม่มีห้องอยู่แล้วตอนนี้
เราก็มาอยู่กับคุณลุงแล้ว
บ้านน่ะ
เอ้ามันเป็นห้องแม่บ้านที่พ่อกับแม่ ปลวกมันกินหมดแล้วตอนนี้ เขาโทรมา
อืม
ก็เลยบอกเออเดี๋ยวบวงสรวงเสร็จ เดี๋ยวจะกลับสุรินทร์
โอ้
นี่กี่ปีแล้วที่ไม่ได้กลับสุรินทร์
โอ้เขาน่าจะดีใจเนาะนี่
สิบกว่าปีแล้วนะคะ
ปรากฏกลับไปไม่เหลือแล้ว
ว่าปลวกน่าจะดีใจ พอไปถึงปลวกจำไม่ได้เฮ้ยใครมา
ขนาดผมกลับบ่อยปวกยังกินประตูบ้านเลย
ไม่จริงเขาบอกว่ารื้อเถอะว่างี้
ลาแล้วจะปาดง ป้าไทยบ้านจะกลับเย็นนี้แล้ว เย้ ไทยบ้านจะไปแล้ว อยากได้ยินคำนี้ตั้งนานแล้ว
ป้าใส่บ้านถึงกับสมัครเลย
ทีนี้ก็จะลาแล้ว
อ้าวนิกกี้ก็จะมายังไงเนี่ย
อยากได้ยินคำนี้ตั้งนานแล้วโชคดีเด้อ
อ้าวขึ้นไปหาลุงแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เอาละเอาละคนที่มดแล้ว
เอาละเอาละพ่อบอกว่าคนสีมดแล้ว นิกกี้ มาอ้อนลุงแล้ว น่ารักมากเลย โอ้โห เข้าไปเหยียบเซตโกโก้เลยคักหลาย นี่ ค่ะเดี๋ยวจะไปดูอยู่
โอ้เป็นนาตรวจ
โอ้ ทีละชั้นเลยคุณลุงเอ้ย
ไปไปดูก่อนแม่ดาล่ะ
นั่งลงคลิป
เดี๋ยวไปตรวจงานของสองสาวนี่ก่อนนะคะ
ถึงก็ถอดเสื้อเลยนะ
จะร้อนเหรอคะ
เช็ดไงไม่ต้องล้าง
เอาเอาเสื้อเซ็ตเอาบอก
ต้อง ใช่ถ้า
อ้าวลงทุนขนาดเอาเสื้อเช็ดนะคะป้าไทยบ้าน
ใคร ไม่ไม่ ธรรมดาเขาก็ต้องเอาเสื้อเช็ดเอาผ้าแห้งเช็ดนี่แหละเราไม่ได้ล้างน้ำ
ใช่นั่นแหละมันถึงสะอาด
นี่เห็นไหม
ว้าว
เห็นไหม
สวยมากเลยแบบนี้ต้องให้แบบ สาม เอ นะคะคะแนน สาม เอ
ถ้าล้างนะมันจะเลอะ
มันจะเปื้อนเนาะ
ใช่แล้วก็ผ้าแห้ง
โอ้ สุดยอดเลยป้าไทยบ้านนะคะนี่
เคยทำมา
มีแม่ดาด้วย ป้าไทยบ้าน ยายหมอนด้วยบอก หรือว่าสองสาว
ไอ้หมอนไม่ได้ล้างไอ้หมอนทาอย่างเดียว
เอ อนี่แสดงว่ามืออาชีพนะนี่ ป้าไทยบ้านเคยทำงานนี้มาก่อนเหรอคะโอ้ไม่น่าเราถึงก็เก่งมาก
ใช่ ต้องเอาผ้าแห้งเปียก
ทำ ทำอาหารก็เก่ง
เราเราตอนล้างอ่ะเวลามันขึ้นเงาขาวปุ๊บนะห้ามเอาน้ำไปล้างเด็ดขาด
อ๋อ
ต้องใช้ผ้าแห้งเช็ด
ถ้าไม่งั้นมันจะเน่าใช่ไหมมันจะตูนน่ะ
ใช่ เนี่ย เห็นไหมเป็นเงาอะไรเห็นไหมเนี่ย
อืมสวยมากเลยค่ะ
มันจะไม่เลอะ
สะอาดสะอ้าน
ผมก็ลงเสื้อตัวเองแล้วเนี่ย ลงทุนเชื่อตัวเอง
เดี๋ยวให้คุณลุงมาตรวจอีกรอบนะคะนี่คือคุณแม่ตรวจนะคะโหแต่ว่าคุณแม่ว่าให้สามดาวนะคะสะอาดสะอ้านแล้วค่ะ
ก็เสร็จแล้วนะคะทีมรวดเรา
สวยแล้วค่ะนะคะ
ที่เขาทำที่ศาลาหนูก็ยัง
อ๋อ
ยังไม่ถูกใจอ่ะที่เขาทำเราก็พูดอะไรไม่ได้
โอเคค่ะ <laughs> ต่อไปต้องให้ป้าไทยบ้านนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นเคยทำงานทางนี้เลยเลยโดยเฉพาะ
เคยทำจนแบบว่าแต่มันก็หลายปีแล้วนะเป็นสิบปีแล้วนะลูกโตเป็นลูกเรียนจบแล้วอ่ะ
กับข้าวก็ทำเก่ง อ๋อค่ะ
แต่ก็มันอยู่ในนี้แหละแต่ก็เป็น
เราเราทำแล้วก็เราก็จำไว้เนาะ ความรู้มันก็จะติดตัวของเราไปจนนู่นละค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ คุณลุงก็วันนี้นะคะลุย เดี๋ยวเย็นนี้แล้วก็ช่วยกัน ตอนเย็นนี้ยิ่งแดดอ่อนเนาะก็แถวบ้านทำงานก็ไม่ร้อน อืม ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ อ่ะเอามายืนด้วยกันลูกมายืนด้วยกันเร็ว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เอาเอาเอา action หน่อยลูก action หน่อย
สองนิ้วหน่อยลูกสองนิ้วหน่อยยูมิยูมินสองนิ้วห้น่อยค่ะ
โอ อายูน้องยูมิยูมินโอ้โหน่ารักมากเลยค่ะ
สวัสดี
ถ่ายเข้านี้ได้ไหมคุณ
สวัสดีคุณคุณป้าหน่อยลูกสวัสดีคุณป้าหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะน่ารักมาก
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
มองตั้งไกลเห็นว่าโอ้โหทำไมเหมือนฝาแฝดจังเลยแล้วก็ใช่จริงๆ
โอ้ยเด็กที่ไหนน่ารักจังเลยสวัสดีค่ะ
อื
โอ้ยเด็ก
ม
รายงานตัวค่ะชื่ออะไรคะ อุ้ยยืนทางนี้ลูกเห็นองค์พ่อปู่สวยมากเออยืนทางนี้ลูกอุ้ยเห็นดอกไม้ด้วยอ่ะอ่ะช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะนะคะว่าที่นี่เป็นชื่อปู่อะไรเอ่ย ปู่พญานาค
ปู่พญานาค
ปู่พญานาคชื่ออะไรคะ รู้จักไหมคะ อ๋อ อ๋ออ่ะเดี๋ยวบอกชื่อให้เนาะ
อืมน่ารักมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกชื่อให้นะคะ เดี๋ยวท่องตามนะคะ
ท่องตามท่อง
ปู่ปาริจิต
พูดแม่พูดแม่
ปู่ปาริจิต
อืมน่ารัก
ปา
ปา
มาก
ริ
ริจิต
โอ้
อ๋อ <laughs>
ไหนไหนเอาโหเขินเลย
น่ารักมากเลยค่ะเอฟซี
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้จักคุณลุงพลไหมคะ รู้จักคุณลุงพลไหมคะ อ่ะเดี๋ยวไปหาลุงพลกันไป นั่นไง
ไปหวัดดีปะ
นี่แหละคุณลุง ไปลูกสาวน้อยไป
ไปแล้วนะคะตอนนี้ เอฟ ซี ตัวน้อย
อ่ะเดินเลย เดินดีๆลูก เดินดีๆ
นั่น
ไปเลยลูกไป
เสือเสียบตับน่ะ
อ่ะ อ่าแนะนำสถานที่
ระวังลูกหนูข้างล่างนะลูกหนู ลูกหนู
อ่ะสวัสดีคุณลุงพลได้ยังคะ
ลูกหนู ลูกหนู
นี่ทางนี้ค่ะ คุณลุงพลหล่อๆอยู่ทางนี้ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
อืม
ว้าย ไปแล้วก็
โอ้ลุงยิ้มเลย น่ารักมาก
เอฟซีตัวน้อย
บอสวันนี้นอนที่นี่ใช่ไหมคะ
นอนนี่ครับนอนนี่ครับ
โอ้ได้การเลย นี่นะคะเพื่อนก็ลงสีแล้วเนาะโอ้สวยมากเลย
นี่เขาเรียกลงเคลือบเงาแม่
เคลือบเงาเนาะ
เคลือบเงา
ค่ะ
เคลือบเงาเพื่อจะให้องค์ปู่โดนแสงเห็นปะ องค์ปู่โดนแสงก็จะเงาแวบเลย
ใช่สวยมากเลย
สวยมากเลยนะ
แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเนาะ
ตัวนี้ย่าก็จะเท อ่าป้าก็จะเท กรวดขาวๆอ่ะเขาเรียกกรวดอะไรพ่อ้
โอ
เขาเรียกกรวดอะไรกรวดแม่น้ำเหรอที่มันเป็นสีขาวๆอ่ะ
ใช่เขาเลือกมาแล้วคัดที่มันสวยๆนะพ่อเคกรวดขาว
อืม ใช่ นี่ครับ จะสวยนะพี่ครับเวลาโดนแสงแดดนะครับมันจะสะท้อนเงา
ๆเงาแล้วค่ะ
นี่
สวยมาก
เวลาถ่ายก็นี่ เพิ่มแสงใส่แน่ เวลาถ่ายอ่ะเพิ่มแสง เนี่ยให้มันเงาเงา
อ๋อ
อืม เดี๋ยวเนี่ยดูเพิ่มแสงป่ะสวยป่ะ ให้ดูเพิ่มแสง
สวยของบอสนะสวย
เนี่ยอันนี้ก็สวยดูก้อนเมฆก็สวยนะแม่นะ
นี่นะคะช่องแม่ออฟกกอกนะคะก็ขอ
โอ้ดูมุมนี้สวยมากเลยอ่ะ
ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
นะครับ